สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติจะพาพี่น้อง
ตามรอยเบื้อง
อามาดูต้นสักทองนะครับ
แห่งองค์จักรี
หลังจากที่ ตัดแต่งกิ่งนะครับ อะไรต่อมีอะไรเรียบร้อย แล้วก็มีการลิดกิ่งมีอะไรไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้
หัวใจ
มีฝนตกมาบ้างนะครับ
เกลียวศาสตร์พระราชา
ก็ตามภาพที่เห็นนะครับ ก็คือเขาจะมี การแตกแตกแตกยอดนะครับ แตกยอดด้านบนพี่น้องจะเห็นไหมฮะ
เพื่อฟ้าดิน อันสดใส
นี่ครับ คือแต่เดิมเนี่ย <coughs> ปีแรกผมปลูกต้นสัก ผมตกใจมาก
เพื่อฟ้าดินของ
ตกใจยังไง ผมคิดว่าต้นสักเขาตาย เพราะว่าพอเข้าหน้าแล้งปุ๊บใบร่วงหมดเลยเหลือแต่ต้น นะครับ เหลือแต่ต้น ผมก็คิดว่าเขาตายที่ไหนได้พอนี่แหละครับ พอ เจอฝนมาแค่ครั้งสองครั้งนะครับ ใบเขาก็แตกมาแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวอีก อ่า ถ้าแตกแบบนี้เขาจะเร็วมากนะครับ อีกเดือนหนึ่งก็ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่สวยงามมากนะครับ ผมเข้ามาแล้วเนี่ยผม รู้สึกมีความสุขมากนะครับ มาทีไรเนี่ยอยากให้พี่น้องได้เห็นได้มาสัมผัส กับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ คือปกติเนี่ยช่วงนี้มันจะยังร้อนอยู่นะครับ ยังร้อนมากนะครับ แต่วันนี้ ฝนตกนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับว่าท้องฟ้าเขามืดครึ้มนะฮะ มืดครึ้ม พอฝนตกนะครับ ความ ชุ่มชื้นความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็มานะฮะ ดูใบไม้ใบหญ้าเขาก็เริ่มเขียวนะครับ ต้นไม้ก็เริ่มแตกยอดนะครับ ดูแล้วมีความสุขมากพี่น้องครับ นี่ครับ เอ่อ ต้นสักทองนะครับ ผมแต่งกิ่งเขาช้าไปนิดนึงนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าถ้าผมมีเวลานะครับ ถ้ามีเวลา เอ่อได้อยู่กับเขาตลอดเนี่ย ได้เดินลิดกิ่งเขาเนี่ยก็คงจะดีนะครับ เพราะว่าผมตัดยอดเขาช้า พอตัดยอดไปช้าปุ๊บเนี่ย นี่ขนาดผมลิดไปแล้วนะครับเขาก็ยังแตกมาอีกนะครับ นี่ฮะ มันก็จะเป็นปัญหาว่า เนี่ยพอตัด แต่งกิ่งไปปุ๊บเนี่ยมันก็ยังมียอดมีใบขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมตัดช้าไปเนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ยผมควรจะตัดแค่ข้อตรงนี้นะครับ แต่ผมตัดยาวเดี๋ยวก็มีแตกมาตรงนี้อีกนะครับอันนี้ก็ตัดยาวไปนิดนึงนะครับ ต้องให้เหลือแค่ ก่อนที่จะถึงข้อแรกนะครับพี่น้องครับ นะครับโอเคครับพี่น้องครับนี่คือ วิวัฒนาการสำหรับพี่น้องที่ ปลูกต้นสักนะครับอย่าตกใจเหมือนผมนะครับผมเคยตกใจมาแล้วปีแรกนะครับนี่ฮะผมพามาดูเพื่อที่จะบอกว่า วัฏจักรของเขานะครับเขาจะ พอถึงหน้าร้อนเนี่ยเขาจะต้องต้องทิ้งใบนะครับเพื่อรักษาความชื้นในลำต้นของเขาให้อยู่รอดได้นี่คือความ พิเศษ ของต้นไม้นะครับซึ่งเขาก็จะบอกจริงๆแล้วถ้าดูให้ดีเขาก็จะสอนอะไรเราเหมือนกันนะว่าให้เรารู้จักปรับตัวเข้ากับสภาวะสิ่งแวดล้อมนะครับ เช่นต้นไม้นะครับ หน้าร้อนเขาก็ทิ้งใบนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขา จะต้องสังเคราะห์แสงตลอดคือเลี้ยงใบตลอดนะครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ รู้สึกมีความสุขนะครับอยากให้พี่น้องมีความสุขเหมือนผมจังนะฮะก็เลยพาพี่น้องมาดูนะครับสำหรับ พี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้ผมอยากให้ลองปลูกดูบ้างนะครับไม่ต้องปลูกมากก็ได้ครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับประมาณสัก ตามคะนาก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีทุนมีรอนเนี่ย เราไม่ต้องดันคะนาใหม่ก็ได้แล้วก็ปลูกตามคะนาเก่าที่มีอยู่แล้วก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้ปลูกเป็นแนวตะวันออกตะวันตก อย่างที่ผมกำลังปลูกอยู่นี้นะครับเพราะว่า มันจะได้เพราะว่ารอบข้างเราทำทำนาด้วยมัน เวลาต้นมันสูงขึ้นไปเนี่ย มันจะได้บดบัง ต้นข้าวให้น้อยน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับนี่คือแนวความคิดว่าทำไม ผมต้องปลูกเป็นแนวตะวันออกตะวันตกนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารับชมเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ